อัปเดตอันดับคะแนนฟุตบอลลีกเอิงฤดูกาล สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ สัปดาห์ที่ สิบห้า เมื่อเตะจบในคืนวันอาทิตย์ที่ สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา อันดับ หนึ่ง ปารีสแซงต์แชร์กแมงแข่ง สิบห้า นัดมี สามสิบหก คะแนน อันดับ สอง นีซแข่ง สิบห้า นัดมี สามสิบสอง คะแนน อันดับ สาม โมนาโกแข่ง สิบห้า นัดมี สามสิบ คะแนน อันดับ สี่ ลีลแข่ง สิบห้า นัดมี ยี่สิบเจ็ด คะแนน อันดับ ห้า แบรสแข่ง สิบห้า นัดมี ยี่สิบห้า คะแนน อันดับ หก โอลิมปิกมาร์เซย์แข่ง สิบห้า นัดมี ยี่สิบสาม คะแนน อันดับ เจ็ด ลองแข่ง สิบห้า นัดมี ยี่สิบสาม คะแนน อันดับ แปด แรงแข่ง สิบห้า นัดมี ยี่สิบสาม คะแนน อันดับ เก้า นองแข่ง สิบห้า นัดมี สิบแปด คะแนน อันดับ สิบ สตราบุกแข่ง สิบห้า นัดมี สิบเจ็ด คะแนน อันดับ สิบเอ็ด เลออาฟแข่ง สิบห้า นัดมี สิบหก คะแนน อันดับ สิบสอง เม็ดแข่ง สิบห้า นัดมี สิบหก คะแนน อันดับ สิบสาม แรนแข่ง สิบห้า นัดมี สิบห้า คะแนน อันดับ สิบสี่ มงเปลลิเย่แข่ง สิบห้า นัดมี สิบสี่ คะแนน อันดับ สิบห้า ตูลูสแข่ง สิบห้า นัดมี สิบสาม คะแนน อันดับ สิบหก ลอริยองแข่ง สิบห้า นัดมี สิบสอง คะแนน อันดับ สิบเจ็ด แกลกมงฟุตแข่ง สิบห้า นัดมี สิบเอ็ด คะแนน และทีมรั้งท้ายอันดับ สิบแปด โอลิมปิกลียองแข่ง สิบห้า นัดมี สิบ คะแนน ขอบคุณสำหรับการรับชมช่วยกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดข่าวสารจากทางช่องและเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปด้วยค่ะขอบคุณค่ะ